ผมมาตัดแว่นที่ร้านพี่รู้สึกว่าเป็นกันเองมากเลย แล้วก็สบายใจ ส่วนการตัดแว่นน่ะ คือผมสายตาสั้นมา ยี่สิบ กว่าปีละ อืม นี่ถือเป็นร้านแรกเลยมั้งที่ ที่ยังไงอ่ะ คือใส่แว่น พอได้แว่นมาปุ๊บเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกเกร็งตาหรือว่าปวดหัวหรือมีความรู้สึกว่าภาพเอียง คือทุกอย่างอ่ะ มันดู smooth มากฮะ ผมสามารถมองซ้ายมองขวาก้มเงยโดยที่แบบไม่มีความรู้สึกว่าเราต้องมาพักสายตาเพื่อปรับกับมันมาก อืม แว่นตาอันเก่าๆอะฮะที่เคยตัดมา ผมจะมีปัญหาในเรื่องของความกว้างของใบหน้าผม การที่จะหากรอบที่มันมีขนาดกว้างเท่าหน้าผมอะไม่งั้นอะตัวเลนส์จะชี้ขาจะชี้ออก มันจะทำให้แว่นอะหลุดง่าย แล้วก็เจ็บ มีปัญหาในเรื่องของการปวดหัว เพราะว่าขาแว่นอะจะบีบ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่แล้วสบายมากเลยครับ อืม อันเนี้ยคือดูกระจกเลนส์แล้วว่าน่าจะแข็งแรงพอสมควรนะ อืม